บทที่หนึ่งหนึ่งสามแปดโอกาสของเหยาหลิง ทั้งวูหลินยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าฉันไม่ได้เจออาจารย์มาสักพักแล้วฉันขอโทษประธานเหยา ฉันยังมีเรื่องที่ต้องจัดการอยู่ ดังนั้นฉันจึงอยู่ได้ไม่นาน ฉันจะสื่อสารกับคุณต่อไปถึงเวลาที่ฉันมา เหยาหลิงมีสีหน้าเสียใจน่าเสียดายจริงๆเดิมทีฉันอยากจะสื่อสารกับคุณฉันเพิ่งได้สัมผัสกับจิตวิญญาณของคุณปลอมแปลงและมันช่างคิดมาก ในทางที่ละเอียดอ่อนบางอย่างฉันก็ไม่ดีเท่าฉัน นอกจากนี้ฉันต้องการพูดคุยบางอย่างกับคุณคุณช่วยโอนผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปทั้งสองนี้ให้ฉันได้ไหมราคาของงานยังคงไม่เปลี่ยนแปลงและฉันจะสร้างโลหะหลอมวิญญาณอีกสองชิ้นที่จำเป็นสำหรับงานเพื่อมอบให้กับผู้ซื้อ มีความประหลาดใจในดวงตาของถังวูหลินเห็นได้ชัดว่าเหยาหลิงกำลังจะเก็บผลงานที่หลอมวิญญาณทั้งสองชิ้นของเขาไว้เพื่อการวิจัยนี่ไม่ใช่อะไรเลย มันสามารถพิสูจน์ได้ว่าคนอื่นเห็นคุณค่าของคุณเท่านั้นและมันไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้าย ไม่มีปัญหา ฉันหวังว่ามันจะช่วยได้ เหยาหลิงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจฝากข้อมูลการติดต่อของเขาไว้กับถังวูหลิน และรีบจากไป ในฐานะประธานสาขาหมิงตูแม้ว่าเหยาหลิงจะเป็นช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์เช่นมู่เฉินแต่ในความเป็นจริงแล้วสถานะของเขาในสมาคมช่างตีเหล็กอาจกล่าวได้ว่าต่ำกว่าคนเพียงคนเดียวและสูงกว่าหมื่นคน หากสมาคมช่างตีเหล็กเคารพเจิ้นหัวโดยไม่มีเจิ้นหัวอยู่ข้างๆมันจะอยู่ห่างจากระดับของช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ด้วยสถานะของเขาเขาสามารถหาถังวูหลินสำหรับงานหลอมวิญญาณใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่าการหลอมวิญญาณของถังวูหลินนั้นโดนใจเขามากแค่ไหน การมาถึงของถังวูหลินเป็นเหตุการณ์สำคัญของสมาคมหลังจากที่เจ้าหน้าที่ยืนยันความสามารถของถังวูหลินพวกเขาก็ส่งสินค้าที่เสร็จแล้วของเขาไปให้เหยาหลิงทันที เหยาหลิงไม่แปลกใจนักเมื่อได้ยินว่ามีช่างฝีมือนักบุญมาอย่างไรก็ตามหมิงตูเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินใหญ่และช่างฝีมือนักบุญก็ยังมาเป็นครั้งคราวแต่เมื่อเขาเห็นงานของถังวูหลินเขาก็ ตกตะลึง ในฐานะช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์อาวุโสเขามีการรับรู้เกี่ยวกับโลหะที่เหนือกว่าคนทั่วไปมากความรู้สึกแรกของเขาคืองานนี้มีความพิเศษมากไม่ต้องพูดถึงสิ่งอื่นใดแนวความคิดทางศิลปะที่มีอยู่ในนั้นเกินกว่าช่างฝีมือนักบุญส่วนใหญ่ ในความเห็นของเขาเทคนิคการตีขึ้นรูปนั้นค่อนข้างไม่คุ้นเคยแต่ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับโลหะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระบวนการหลอมวิญญาณที่ให้สติปัญญาแก่ชีวิต ความมีชีวิตชีวาของชีวิตโลหะนี้ดีกว่าของช่างฝีมือนักบุญส่วนใหญ่อย่างเห็นได้ชัดแทบจะเหมือนกับเขาเลยนี่คือสัญลักษณ์ของช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ระดับแปด ที่สำคัญกว่านั้นวิธีการให้ชีวิตนี้แตกต่างจากวิธีที่เขามักจะใช้สิ่งนี้เริ่มหายากมากขึ้น ดังนั้นเหยาหลิงจึงรีบไปทันทีเพื่อดูว่าช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์คนไหนจะมีความสามารถเช่นนี้ที่สำคัญกว่านั้นโลหะหลอมวิญญาณชิ้นนี้สัมผัสกับคอขวดที่หยุดนิ่งมาหลายปีแล้ว เมื่อมองดูมัน ทำให้เขารู้สึกแผ่วเบาว่าดูเหมือนเขาจะแตะธรณีประตูของช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์แล้ว สำหรับช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ที่จะก้าวเข้าสู่ระดับช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์มันยากพอๆ กับสัตว์วิญญาณที่ต้องผ่านหายนะของสัตว์ร้ายที่ดุร้ายซึ่งเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในหนึ่งแสนปีหรือยากกว่านั้นอีก การตีจิตวิญญาณคือการให้ชีวิตแก่โลหะการตีวิญญาณคือการให้ภูมิปัญญาระดับต่ำแก่จิตวิญญาณและสัญชาตญาณชีวิตและระดับของการตีขึ้นรูปสวรรค์ของช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์คือการปล่อยให้ชีวิตที่ชาญฉลาดพัฒนาไปสู่ระดับที่ไม่ได้กว่า สู่สติปัญญาของมนุษย์และสามารถจินตนาการถึงผลกระทบของสติปัญญาระดับนี้ควบคู่ไปกับความภักดีอย่างแท้จริง ทำไมชุดเกราะต่อสู้สี่คำถึงทรงพลังมาก นั่นเป็นเพราะว่าด้วยการปรับตัวเองและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องของชุดเกราะต่อสู้สี่คำความแข็งแกร่งโดยรวมของมันก็เทียบเท่ากับโฮสต์อื่น ชุดเกราะต่อสู้สี่ตัวละครของระดับสุดขีดเกือบจะเทียบเท่ากับตัวเขาเองอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหุ่นยนต์อันดับหนึ่งของโลกคือเจิ้นหัวแต่จำนวนหุ่นยนต์ระดับสีแดงไม่ได้หายากนักและกองกำลังหลักบางส่วนก็สนับสนุนพวกมัน พวกมันยังเป็นหุ่นยนต์ระดับเทพด้วยทำไมหุ่นยนต์ของเจิ้นหัวถึงแข็งแกร่งที่สุด เป็นเพราะเขาใช้ความพยายามนับไม่ถ้วนในการสร้างเครื่องจักรของเขาซึ่งทำจากโลหะหลอมท้องฟ้าอย่างสมบูรณ์ มันไม่ใช่เครื่องจักรธรรมดาอีกต่อไปอาจกล่าวได้ว่าเป็นผู้พิทักษ์ชีวิตของเขาด้วยซ้ำ เหยาหลิงอยู่ในระดับช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ระดับแปดมาหลายปีแล้วสำหรับเขาไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการได้รับการเลื่อนขั้นไปสู่ระดับช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเขาแทบรอไม่ไหวที่จะวิ่งไปหาถังวูหลินคนหนึ่งเพื่อดูว่าเขาจะมีการสื่อสารที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นหรือไม่และอีกคนหวังว่าถังวูหลินจะตกลงที่จะนำผลงานทั้งสองของเขาออกไป เงินจำนวนมหาศาลถูกเพิ่มเข้าไปในกาดโดยตรงเมื่อถังวูหลินออกจากสมาคมรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาอย่างเป็นธรรมชาติ บางทีอาจเป็นเพราะมันยากมากที่จะประหยัดเงินเพื่อซื้อวิญญาณเมื่อเขายังเด็ก ดังนั้นความโลภเพื่อเงินของเขาจึงไม่เปลี่ยนแปลงแม้ในตอนนี้ เวลานี้เริ่มดึกมากแล้วถังวูหลินไม่ได้กลับไปที่บ้านของเขาโดยตรงแต่หาที่กินก่อน ในขณะนี้ผู้สื่อสารนำทางวิญญาณก็ดังขึ้นเมื่อถังวูหลินเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นคนที่โทรมาคือจีชีหัวหน้าสาขาหมิงตูของสำนักถัง ด้วยความคิดในใจเขาเชื่อมต่อกับการสื่อสารนำทางวิญญาณจีฉี ครับผมติดต่อสสโม่หลานแล้วหลังจากแจ้งคำที่คุณฝากไว้แล้วเธอก็ตกลงที่จะพบ พรุ่งนี้ตอนเที่ยงณร้านกาแฟใกล้รัฐสภา โอเคบอกที่อยู่มา หลังจากวางสายการสื่อสารนำทางวิญญาณถังวูหลินก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกราวกับว่าเขาอยู่ในอีกโลกหนึ่ง ในความเป็นจริงเมื่อพิจารณาจากเวลานั้นการแยกทางระหว่างเขากับโม่หลานนั้นไม่ได้ยาวนานมากนัก เพียงไม่กี่ปีเท่านั้นแต่ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็เหมือนทะเลแห่งการเปลี่ยนแปลงพวกเขาเจออะไรมากมายเกินไปอาจกล่าวได้ว่าทุกสิ่งมีผลกระทบอย่างมากต่อตัวมันเอง ทั้งวูหลินถอนหายใจเบาๆหวังว่าพี่สาวโม่หลานจะสบายดี จายบินเดินออกจากร้านอาหารแล้วเดินไปตามถนนของหมิงตู ปัจจุบันหมิงตูเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินใหญ่แต่เนื่องจากการพัฒนาในช่วงแรกพื้นที่ภายในของเมืองโดยเฉพาะบริเวณใจกลางเมืองจึงเต็มไปด้วยผู้คนหนาแน่น อาคารต่างๆถูกสร้างขึ้นเกือบจะติดกันทำให้ดูแออัดเล็กน้อยมีอาคารสูงหลายแห่งและถึงแม้จะเป็นเวลากลางคืนแล้วแต่ก็สว่างไสวราวกับแสงแดด คนที่เหนื่อยล้าจากการทำงานในระหว่างวันจะผ่อนคลายมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเดินบนถนนคุณมักจะเห็นชายหนุ่มและหญิงสาวขี้เมากอดกัน และบางคนก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนราวกับว่าพวกเขากำลังระบายความเหนื่อยล้าในระหว่างวัน เมื่อเดินไปตามถนนถังวูหลินรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะรวมเข้ากับโลกแห่งเหล็กนี้ในใจของเขาเขานึกถึงชีวิตของเขาที่วิทยาลัยเชรคโดยไม่รู้ตัว ท้ายที่สุดแล้วเขายังคงชอบความเรียบง่ายในสถาบันการศึกษามากกว่าความสนใจในสังคมเสียดายที่มหาลัยไม่อยู่แล้ว บรรยากาศการเรียนรู้ในอดีตพลาดมาก แม้ว่าเขาจะต่อสู้กับบูไซโดและคนอื่นๆแต่มันก็วิเศษมากที่ได้คิดถึงเรื่องนี้ในตอนนี้ ลูกกระสุนปืนใหญ่นำทางวิญญาณที่มีระดับการฆ่าเทพทำให้ทุกสิ่งกลายเป็นเถ้าถ่านดูเหมือนว่าเขายังคงจำฉากในใจของเขาเมื่อวูไวโดแสดงความรักต่อเขาที่งานประชุมนัดบอด อย่างไรก็ตามเวลาผ่านไปแล้วและตอนนี้ทุกอย่างก็หายไปแล้ววูไซโดไม่มีอยู่แล้วและเพื่อนร่วมชั้นจำนวนมากอาจเสียชีวิตจากการระเบิดครั้งใหญ่ครั้งนั้น ศาสนาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ทั้งวูหลินกำหมัดของเขาโดยไม่รู้ตัวเขาไม่เคยเกลียดสิ่งอื่นใดมากเท่ากับที่เขาเกลียดลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ นี่ไม่ใช่ความเกลียดชังของเขาเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปมันเป็นของวิทยาลัยเชรคทั้งหมด และแม้แต่ต่อมวลมนุษยชาติ จะเห็นได้จากความกล้าหาญของลัทธิวิญญาณศักดิ์ที่จะโจมตีกองทัพเทพโลหิตว่าจุดประสงค์ของพวกเขาคือการทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดเขาลังเลที่จะปล่อยเครื่องบินเหว ขณะที่เขาเดินไหล่ของเขาก็สั่นถังวูหลินตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและเงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัวเพราะเขาฟุ้งซ่านเล็กน้อยจากความคิดก่อนหน้านี้และเพราะเขาอยู่บนถนนเขาจึงบังเอิญชนเข้ากับใครบางคน และเห็นได้ชัดว่าชายคนนั้นไม่เงียบขรึมมากนักหลังจากโดนเขาแบบนี้ร่างกายของเขาก็เอียงและดูเหมือนเขาจะล้มลงไปด้านข้าง ทั้งวูหลินยื่นมือออกมาคว้าเธอแล้วดึงเธอขึ้นกลิ่นแอลกอฮอล์อันรุนแรงกระทบใบหน้าของเขา ผสมกับกลิ่นตัวของหญิงสาวมันไม่ได้วิเศษมากนัก แต่เห็นได้ชัดว่ามันเย้ายวนเล็กน้อย กลิ่น ทั้งวูหลินขมวดคิ้วเล็กน้อยแนะมองไปที่ผู้หญิงที่นอนอยู่บนตัวเขาดวงตาของเธอสับสนอย่างเห็นได้ชัด ราวกับว่าเธอกำลังมองตัวเองในสภาพที่มืดมนอย่างเมามายคุณทำอะไรอยู่อยู่ห่างจากฉัน ขณะที่เธอพูด เธอก็ยกมือขึ้นแล้วผลักไปที่หน้าอกของถังวูหลิน ถังวูหลินช่วยเธอยืนตัวตรงแล้วพูดว่าระวังตัวด้วยหลังจากพูดเช่นนี้ เขาก็ปล่อยมือและเตรียมจะจากไป เขาไม่ชอบกลิ่นแอลกอฮอล์มากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปรากฏบนผู้หญิงที่มีกลิ่นแรงเช่นนี้แอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคยสำหรับถังวูหลิน แต่เขารู้ว่าแอลกอฮอล์อาจทำให้คนเป็นอัมพาตได้และไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงที่ดื่มแอลกอฮอล์มากขนาดนี้มีผู้คนมากมายที่มีเจตนาแอบแฝง แม้ว่าจะเป็นเพียงการมองแวบเดียวแต่เขาก็สามารถบอกได้ด้วยสายตาของเขาโดยธรรมชาติว่าผู้หญิงเมื่อกี้นี้สวยและเธอก็ดูดีและมีรูปร่างที่ยอดเยี่ยม เธอสวมเสื้อชั้นในสตรีท่อนบนและกางเกงขาสั้นผ้ายืน ลำตัวท่อนล่างเผยเรียวขาสีขาวขาดตรงรองเท้าส้นสูงสองคู่ผมยาวรวบเป็นหางมาแล้วเกลี่ยไปด้านหลังศีรษะแก้มแดงใบหน้าแต่งหน้าจัดมากอายแชโดว์เป็นสีน้ำเงินแต่แต่งหน้าไม่หนักหน้านี่ควรเป็นเครื่องสำอางเหตุผลขั้นสูงกว่านี้ ตอนที่หนึ่งหนึ่งสามเก้ากลายเป็นเธอ สำหรับความงามที่นุ่งน้อยห่มน้อยด้วยหุ่นที่เซ็กซี่และสภาพที่เมามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเธอที่จะเดินบนถนนโดยไม่มีใครสังเกตเห็นเป็นเรื่องปกติที่เธอจะประสบกับความสูญเสียเมื่อเผชิญกับผู้คนที่มีเจตนาชั่วร้าย อย่างไรก็ตามถังวูหลินไม่มีความคิดก้าวก่ายใด หาเนื่องจากเขาแต่งตัวแบบนี้และทำให้ตัวเองเมาบางทีเขาอาจจะกำลังมองหาความสัมพันธ์ทำไมฉันถึงต้องเข้าไปยุ่ง ดังนั้นเขาจึงหันหลังกลับและจากไปโดยไม่ลังเลใจแต่มีเสียงร้องที่ค่อนข้างขุ่นเคืองดังมาจากหูของเขาไอ้เวรคุณอยู่ไหนเมื่อไหร่คุณจะออกไปจากการหลับไหลของฉัน เมื่อได้ยินเสียงนี้ถังวูหลินก็หยุดครู่หนึ่งเมื่ออีกฝ่ายตะโกนเสียงดังเขาก็รู้สึกว่าเสียงนั้นค่อนข้างคุ้นเคยและดูเหมือนว่าเขาจะเคยได้ยินคำที่คล้ายกันมาก่อน เขาหันกลับไปมองผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว ในขณะนี้มีคนหนุ่มสาวห้าหรือหกคนในชุดแฟนซีเข้ามาจากด้านหนึ่งคนที่เดินอยู่ข้างหน้าสวมเสื้อกั๊กสีเหลืองกางเกงขาสั้นลายดอกไม้และรองเท้าราคาแพงคู่หนึ่ง เรามาถึงแล้วคนสวยทำไมเธอถึงรีบออกไปล่ะเธอไม่ได้บอกว่าอยากเข้าห้องน้ำหรือทำไมเธอถึงหมดละมาเลย กลับไปดื่มกันเถอะ เขาพูดอย่างนี้เสื้อกั๊กเหลืองก็รีบก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวเขาคว้าแขนของผู้หญิงคนนั้นไว้ ปล่อยฉันไป ฉันจะไม่ดื่มอีกต่อไป ฉันบอกให้อยู่ห่างๆฉันฉันมาจากกองทัพดูเหมือนหญิงสาวจะยังตื่นอยู่บ้างสะบัดมือแรงๆสะบัดมือออก เสื้อกั๊กเหลืองไม่รำคาญและหัวเราะทหารเหรอทหารเก่งมากพ่อยังเป็นสสเลยบังเอิญเอาเรื่องทหารกับเรื่องการเมืองมารวมกันได้พี่น้องช่วยสาวงามกลับมาดื่มกันต่อเถอะ ชายหนุ่มหลายคนที่มากับเขาต่างหัวเราะและก้าวไปข้างหน้าและดึงหญิงสาวต่อไป ทหาร เมื่อมองดูผู้หญิงที่แต่งหน้าจัดหนักถังวูหลินก็ใจเต้นและในที่สุดเขาก็มีความประทับใจบางอย่างเป็นเธอเหรอ อย่างไรก็ตามมันยากมากที่จะทับซ้อนกันระหว่างชุดที่อยู่ตรงหน้าฉันกับรูปลักษณ์ที่กล้าหาญเมื่อก่อนถ้าเป็นเธอไอสารเลวในปากเธอจะเป็นฉันไม่ใช่เหรอ มุมปากของถังวูหลินมีสีหน้าแปลกๆและเขาก็ยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้เมื่อเขาเจอเรื่องแบบนี้เขาจึงไม่สามารถเพิกเฉยต่อมันได้ ความพยายามเพียงเล็กน้อย เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วโยกเยกและไปถึงวงในเขาแต่เท้าซ้ายของเขาเบาๆบนพื้นและคลื่นกระแทกเล็กน้อยก็แผ่กระจายออกไป รวมทั้งกลุ่มเสื้อกั๊กเหลืองด้วยคนหนุ่มสาวทุกคนก็ตกตะลึงจนตัวแข็งอยู่ที่นั่นจนขยับตัวไม่ได้พวกเขาเป็นเพียงคนธรรมดาชั่วขณะหนึ่งความคิดที่ถูกต้องของพวกเขาสับสน ทั้งวูหลินดึงผู้หญิงคนนั้นออกไปดูเหมือนเธอจะไม่พอใจ แต่เธอก็ออกจากที่เดิมเพียงไม่กี่ก้าวแล้วเลี้ยวเข้าไปในถนนสายอื่นแล้วหายตัวไป หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีกลุ่มเสื้อกั๊กเหลืองและคนหนุ่มสาวก็กลับมาเป็นปกติ คนอยู่ไหนไปไหนแล้วคนเสื้อเหลืองโกรธมากเมื่อพบว่าไขมันในปากหายไปแต่เขาไม่รู้ว่าแม้ว่าถังวูหลินจะพาผู้หญิงคนนั้นไปแต่ก็เทียบเท่ากับการช่วยชีวิตพวกเขาทั้งหมด ไม่ว่าปรมาจารย์วิญญาณจะเมาแค่ไหนเขาจะปกป้องตัวเองทันทีที่เขาสัมผัสได้ถึงอันตรายแต่สำหรับคนธรรมดาเช่นพวกเขา แม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอออกมาแต่เธอก็สามารถฆ่าพวกเขาได้อย่างง่ายดาย อาเจียน ทั้งวูหลินยืนอยู่ห่างออกไปขมวดคิ้วขณะที่เขามองดูผู้หญิงนั่งยองๆอาเจียนอยู่ริมถนน กลิ่นแอลกอฮอล์แรงและรสชาติแย่มากหากไม่ใช่เพราะบุคคลนี้เกี่ยวข้องกับเขาเขาอยากจะจากไปทันทีและอยู่ห่างจากเขา หลังจากอาเจียนเป็นเวลาเกือบหนึ่งในสี่ของชั่วโมงผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนจะรู้สึกดีขึ้นแต่ดูเหมือนเธอไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ ทั้งวูหลินเดินขึ้นไปข้างหลังเธอวางมือข้างหนึ่งบนรักแร้ของเธอดึงเธอขึ้นมาจากพื้น และเดินเข้าไปในห้องน้ำสาธารณะในบริเวณใกล้เคียง ภายใต้สายตาที่ตกตะลึงของบางคนที่ผ่านไปมาเพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วนทั้งสามเขาวางมือซ้ายบนเอวของผู้หญิงคนนั้นกดมือขวาแล้วกดหัวของเธอลงในอ่างล้างจานจากนั้นเขาก็เปิดก๊อกน้ำปล่อยให้น้ำเย็นพุ่งเข้าหาผู้หญิงบนหัว ผู้หญิงคนนั้นอยากจะต่อสู้ในทันทีแต่นิ้วของถังวูหลินบนเอวของเธอทำให้ร่างกายของเธอเจ็บและอ่อนแอไม่สามารถขยับได้และเธอทำได้เพียงอยู่ในความเมตตาของถังวูหลินเท่านั้น คุณทำอะไรอยู่หญิงวัยกลางคนที่ผ่านไปมาทนไม่ไหวและอดไม่ได้ที่จะดุถังวูหลิน ถังวูหลินถอนหายใจลูกสาวของฉันไร้ประโยชน์เธอมักจะชอบเล่นตลกตั้งแต่อายุยังน้อย ฉันต้องสอนบทเรียนให้เธอเห็นไหมเธอมีกลิ่นเหมือนเมา มันทำให้ฉันโกรธมาก วูใครเธอเป็นใครหญิงสาวตื่นมาได้สักพักแล้วภายใต้แรงกระตุ้นของน้ำเย็นเธออยากจะตะโกนแต่พูดไม่ออก มีกระแสน้ำเย็นไหลเข้าปากและจมูกของเธอภายใต้การควบคุมของถังวูหลินเขาระงับคำพูดของเธอ ผู้หญิงที่ตั้งคำถามถังวูหลินก็เปลี่ยนสีหน้าทันทีเมื่อเขาได้ยินสิ่งที่เขาพูดและพูดอย่างดุเดือดคนหนุ่มสาวทุกวันนี้มันยากจริงๆที่จะควบคุมพวกเขา พี่ชายคุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องฉันสนับสนุนคุณ ตอนนี้ถังวูหลินดูวัยกลางคนแล้วและเขาก็ยังคงไม่มีปัญหาในการใช้รูปลักษณ์ภายนอกของเขา หลังจากเร่งรีบไปสิบนาทีเต็มจิตใจของหญิงสาวก็สับสนเล็กน้อยอีกครั้งถังวูหลินจึงดึงเธอขึ้นมาพลังวิญญาณอันอ่อนโยนบีบน้ำจากผมของเธอด้วยการโบกมือและดึงเธอออกจากห้องน้ำสาธารณะกลับไปริมถนน เฉินซิงรู้สึกแย่ในเวลานี้และตัวสั่นอย่างชาญฉลาดน้ำในห้องน้ำเย็นมากแอลกอฮอล์ส่วนใหญ่อาเจียนออกมาในเวลานี้คนตื่นตัวแต่หัวเปียก และเย็นไปทั้งหัวจากการกระแทกร่างกายของเขาสั่นเทาและปากของเขาขาวแต่สุดท้ายฉันก็ค่อยๆมองเห็นได้ชัดเจนว่าคนตรงหน้าเป็นอย่างไร คุณคุณ หลังจากถูกล้างด้วยน้ำเป็นเวลานานเครื่องสำอางหนักๆบนใบหน้าของเขาก็หายไปเผยแก้มที่ดูดีกว่าไม่แต่งหน้ามาก นั่นก็คือเธอนั่นเอง ทั้งวูหลินอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหมดหนทางกลับบ้านทันทีที่คุณมีสติสาวน้อยอย่าดื่มนะหลังจากพูดสิ่งนี้เขาก็หันหลังและจากไป เขาไม่มีข้อผูกมัดที่จะต้องดูแลเธอตั้งแต่แรกเขาทนไม่ไหวและเขาไม่เคยคิดที่จะทำอะไรกับเฉินซิง หยุด ทันใดนั้นเฉินซิงก็ตะโกนออกมา ทั้งวูหลินเพิกเฉยต่อเขาและเดินจากไปตามปกติ ร่องรอยของความโกรธแวบวับวับในดวงตาของเฉินซิงและทันใดนั้นเธอก็กระพริบและมีวงแหวนแห่งวิญญาณปรากฏขึ้นใต้เท้าของเธอ เธอมีวงแหวนวิญญาณห้าวงแล้วและเธอก็เร็วมากเธอปิดกั้นเส้นทางของถังวูหลินด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว มีอะไรอีกไหมถังวูหลินมองดูเธออย่างใจเย็น เห็นได้ชัดว่าเฉินซิงหายใจหอบแต่ภายใต้การทำงานของพลังวิญญาณของเขาแอลกอฮอล์และความหนาวเย็นในร่างกายของเขาก็หายไปอย่างรวดเร็ว คุณเป็นใครทำไมฉันถึงได้กลิ่นที่คุ้นเคยติดตัวคุณแต่ฉันจำใบหน้าของคุณไม่ได้ในฐานะอัจฉริยะที่โดดเด่นด้านการทหารเฉินซิงได้สัมผัสกับอิทธิพลของตระกูลทหารตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ในเวลานี้เขาตื่นขึ้นมาและทันทีที่มันรู้สึกผิด ชายวัยกลางคนที่ดูธรรมดาและเป็นคนที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนมีความรู้สึกคุ้นเคยอย่างอธิบายไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นสัมผัสที่หกของเธอเฉียบแหลมมากและเธอรู้สึกชัดเจนว่าเธอไม่สามารถปล่อยคนตรงหน้าไปได้ ดวงตาสลัวของถังวูหลินที่แต่เดิมเข้ากับภาพของชายวัยกลางคนก็สว่างขึ้นทันทีบางครั้งการรู้มากเกินไปก็ไม่ดี ขณะที่เขาพูดเขาก็ยกมือขึ้นและตบเฉินซิงเฉินซิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและพยายามหลบโดยไม่รู้ตัว ในความเห็นของเธอด้วยการฝึกฝนของราชาวิญญาณห้าวงแหวนของเธอเธอจึงต้องกำจัดบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเธอก่อน อย่างไรก็ตามเมื่อเธอต้องการต่อต้าน เธอก็ตกใจเมื่อพบว่าเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงฝ่ามือที่ดูเหมือนเรียบง่ายของคู่ต่อสู้ได้สิ่งที่เขาทำได้คือตบเขาที่หน้าผาก นิมิตของเขามืดลงและนั่งลงที่พื้นแต่ในชั่วพริบตาสมองของเฉินซิงก็ชัดเจนมากลมหายใจที่คุ้นเคยเสียงที่คุ้นเคยครั้งสุดท้ายและดวงตาคู่หนึ่งที่สว่างขึ้นในตอนท้าย เขาเองเขาเองเขาเอง เธอกรีดร้องอย่างสิ้นหวังในใจแต่ในขณะนี้เธอไม่สามารถส่งเสียงใดๆได้ความมืดต่อหน้าต่อตาของเธอกินเวลานานกว่าสิบวินาทีก่อนที่จะฟื้นตัว แต่เมื่อมองเห็นทุกสิ่งตรงหน้าได้ชัดเจนอีกครั้งไม่เหลืออะไรเลยร่างของถังวูหลิน เขาอยู่ที่นี่เขาอยู่ในหมิงตูความคิดนี้ผุดขึ้นในใจเธอราวกับฤดูใบไม้ผลิ นับตั้งแต่เขาออกจากกรมทหารเป่ยและกลับมาที่หมิงตูฝันร้ายในใจของเซินซิงก็เริ่มปรากฏขึ้นอีกครั้งในตอนแรกมันค่อนข้างเป็นการทำลายล้างแต่ค่อยๆชัดเจนขึ้นและชัดเจนขึ้น เห็นได้ชัดว่าเธอควรเกลียดผู้ชายที่จับตัวประกันไว้แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเธอไม่รู้สึกโกรธแม้แต่น้อยในใจที่สำคัญกว่านั้นยังมีอารมณ์ที่ไม่อาจจินตนาการได้มากมายในใจของเธอ คนคนเดียวกันนี้ปรากฏในความฝันของเธอทุกวัน และคุณสามารถจินตนาการถึงความประทับใจที่คนคนนี้ฝากไว้ในใจของเธอได้ภายใต้สถานการณ์นี้เฉินซิงต้องทนทุกข์ทรมานจากการนอนไม่หลับอย่างรุนแรง รุนแรงมากจนเธอไม่สามารถแม้แต่จะนอนหลับได้หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากแอลกอฮอล์